สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในคลิปนี้นะฮะผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับเติม Steam Wallet นะฮะหรือว่าเติมเงินเข้า Steam โดยผ่านเว็บ ggkeystore ตรงนี้นะครับ วิธีการนั้นไม่ยากครับ เรามาดูกันเลยครับผม อย่างแรกนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยเปิดเจ้าเว็บนี้ขึ้นมานะครับ หรือว่าจะคลิกที่ลิงก์ด้านล่างที่ผมแปะไว้ตรง description นะครับขึ้นมาก็ได้นะฮะและเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะมีหน้าตาเว็บประมาณนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยทำการล็อกอิน Account ของเพื่อนๆเนี่ยให้เรียบร้อยนะ ถ้าเกิดใครไม่มีนะครับก็ไปกดสมัครให้เรียบร้อยนะฮะ เมื่อล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ไปที่เมนู Steam Wallet ตรงนี้เลยครับผม ในช่องแรกในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงตัวนี้นะฮะ ให้เพื่อนๆกดเข้าไปเลยครับ เมื่อเข้ามาในหน้านี้แล้วนะครับ ผมก็ขออธิบายนิดนึงนะฮะ อย่างเช่นอันเนี้ยผมต้องการเติม Steam Wallet เข้าไป 100 บาทนะครับ ผมก็จะซื้อเจ้าตัวนี้นะฮะ ก็กดใส่ตะกร้าไปได้เลยครับ อันนี้จะมีของเดิมขอเคลียร์ของเดิมทิ้งก่อนนะครับ และมันก็จะขึ้นมาที่หน้าตาแบบนี้นะครับผม ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยกดยืนยันรายการสั่งซื้อไปได้เลยครับ จากนั้นขั้นตอนต่อไปนะครับ เราต้องเติม G เข้าไปนะฮะ G ก็คือค่าเงินที่ใช้บนเว็บนี้นั่นเอง คือ 1G เนี่ยจะมีราคาเท่ากับ 1 บาท เพราะฉะนั้นอันเนี้ย Steam Wallet 100 บาท เราต้องจ่ายทั้งหมด 120G ก็คือ 120 บาทนั่นเอง เราก็เลือกช่องทางการเติมเข้าไปบนหน้าเว็บได้เลยครับ ในคลิปนี้นะฮะผมจะทำการเติมผ่านทางธนาคารนะฮะ เพราะว่าบัตร True Money เนี่ยจะโดนหักค่าธรรมเนียมอีกนะครับ ตามตารางที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้เลย ในช่องนี้เราก็ใส่จำนวน G ที่เราต้องการจะเติมเข้าไปนะครับ และก็กดปุ่มทำรายการ และก็เลือกช่องทางการชำระเงินไปได้เลยครับ ในตรงนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆกรอกชื่อนามสกุลไปนะครับ แล้วก็อีเมลตามปกติเลยครับผม จากนั้นกดปุ่ม Submit ไปนะครับ และก็ไปทำการจ่ายให้เรียบร้อยนะฮะ เมื่อทำการชำระเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะฮะว่าเราทำรายการเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็มาดูตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามี G ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม จากนั้นก็ให้เพื่อนๆเนี่ยกดปุ่มนี้ไปได้เลยครับผมชำระโดยหักจากยอดเงินในระบบนะฮะ แบบนี้นะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งครับผม เมื่อในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงขึ้นแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ให้เพื่อนๆกดไปที่ลิงก์คลิกที่นี่ตรงนี้เลยครับผม ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงตรงนี้นะฮะ กดเข้าไป และก็นำโค้ดตรงนี้ครับผมที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงเช่นเคยไปใช้งานนะครับ และก็เปิดเจ้า Steam ของเราขึ้นมาครับผม จากนั้นนะครับไปที่เมนูเกมตรงนี้ครับ แล้วก็กดมันลงมานะฮะ และไปที่ Redeem a Steam Wallet Code ตรงนี้เลยครับ ชึบแบบนี้นะฮะ ในส่วนของช่องนี้นะฮะในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงเนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ยกดเข้าไปนะฮะ แล้วก็ paste ไปได้เลยครับโค้ด ที่เราได้มาเมื่อกี้นะฮะ จากนั้นกดปุ่ม continue ตรงนี้ไปได้เลยครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งครับ ถ้าเกิดมันมีข้อความขึ้นมาว่า success ตรงนี้นะฮะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยปิดไปได้เลย เพียงเท่านี้นะครับ ยอดเงินก็จะเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ในที่นี้ในตัวอย่างนี้ผมเป็นยอดเงินของอาร์เจนตินานะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เพื่อนๆก็สามารถเอาเงินตรงนี้ไปใช้ได้ตามปกติเลยครับผม โอเคครับ นี่ก็เป็นวิธีการนะฮะซื้อ Steam Wallet นะฮะ จากเว็บ ggkeystore นั่นเอง ก็ยังไงลองนำไปทำดู ใครมีอะไรเพิ่มเติมก็พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ